กลอนประวัติการบำเพ็ญบารมี ของพระยาธรรมิกราชตอนพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือพระเจ้าตากสินมหาราช และพระปิยมหาราชภาคพิสดาร ศาสนาล่วงเลยมา สองพัน กว่าองค์อินทราเล็งญาณผ่านมาเห็น แท่นบรรทุกกำพลแข็งเกินเกณฑ์ มันจะเป็นด้วยเหตุ อาเพศใด กาลเวลาจะล่วงไปในภายหน้าอยุธยาจะร้อนเย็นเป็นไฉน ทิพย์จักษุส่องเห็นเหตุและเพศภัย ไม่ช้าไวกรุงจะแตกแยกทางกัน ปัจจุบันใครเล่าจะช่วยกู้เล็งมองดูเทพบุตรบนสวรรค์ จึงจัดแจงเรียกประชุมให้ทันควันมัฆวัลองค์อินทราท่านเห็นดี ว่ายังมีเทวบุตรอยู่องค์หนึ่งท่านจะพึงต่อสู้กู้กรุงศรี จึงรีบไปพร้อมกันเถิดอย่ารอรีท่านผู้นี้อยู่ดุสิตจิตเมตตา จึงนำพาบริวารไปผ่านพบ แล้วเคารพรีบถาม คำปรึกษา ชี้แจงเหตุแห่งเรื่องราชธนาจงเมตตาลงจุติที่ภพกลาง โลกมนุษย์สุดแสนจะสาหัส เห็นถนัดไม่มีใครจะช่วยสาง หมดแล้วหรือเทพบุตรทั่วสรรพาง จึงเดินทาง มุ่งมา หาตัวเรา องค์อินจึงเอาสองกรประนมว่า อันตัวข้าเล็งยานไป ในหุบเขา ทั้งสวรรค์ทั่วทุกเขตประเทศเราจะหาเอาสักองค์คงไม่มี ถ้าอย่างนั้นเราจะตรงลงไปช่วย หาให้ด้วยแม่มารดา มารสี ก็มีอยู่ นางหนึ่งซึ่งพอดีจงจุติสู่ครรภ์พระมารดา นางไหฮองสนม บรมโกศถูกกำหนดเป็นมารดาผู้อาสา ลงกอบกู้พื้นแผ่นพระสุธาไม่นานมาไหฮองก็ตั้งครรภ์ อันเรื่องราว ก็นำพา มาประจบ ต้องประสบพบทุกข์ อันมหันต์ ถูกยกให้นายอากรบ่อนเบี้ยพลัน ทั้งที่ครรภ์ยังอุ้มอยู่หดหูใจ วันประสูติพลันมีลูกอุกกาบาตสายฟ้าฟาดลงเป็นเหล่าเสาวันไหว คงเป็นลางบอกเหตุเกิดผู้เกรียงไกร ของชาวไทยมาผดุงมุ่งกู้ธรรม ยามประสูติมีงูใหญ่มาขดรอบนิมิตชอบว่ามีบุญหนุนเหลือล้ำ ว่าต่อไปก็จะกลายเป็นผู้นำคนเกรงยำทั่วล่าหาใครเทียม ท่านผู้นี้จะเป็นเช่นเสาหลัก ให้ประจักษ์แก่สายตาว่ายอดเยี่ยม ใครกบทต่อชาติต้องไม่เกรียมจงให้เตรียมศีรษะไว้ใส่โทษทัน วันเดือนปีที่ผันผ่านเนิ่นนานหนักคนประจักษ์ว่าชื่อศิลป์ผู้ล่ำสัน ราชวังภายในต่างรู้กัน ว่าตัวท่าน ลูกเจ้าฟ้าของแผ่นดิน องค์อินทรามาช่วยชักหนทางให้ ได้เข้าไปครองเมืองตากชื่อตากสิน เสียงกึกก้องเลื่องลือฮือทั้งแผ่นดินถึงรสกลิ่นรสธรรมท่านบำเพ็ญ ผิดเป็นผิดถูกเป็นถูก เที่ยงตรงแน่ปัญหาแก้ด้วยปัญญาอย่างฉะฉาน ความขยาดยังเกิดมีแก่คนพาลสุขสำราญทั่วปวงชนคนร่ำลือ พานขยาดปราสถานเมื่อผ่านพบ ต่างสยบด้วยวาจา น่าเชื่อถือ เพราะปัญญาบำเพ็ญมานานระบือประนมมือฟังพระธรรม พระสัมมา ที่ผ่านมาล้วนบำเพ็ญโพธิสัตว์ อย่างเคร่งครัดทุกชาติไปฝ่ายรักษา ปฏิบัติสมาธิภาวนาทุกชาติมาด้วยพยากรณ์ เป็นพระยาวชิรปราการผู้เชี่ยวชาญการรุกรบครบการสอน ฝึกทหารอย่างยอดเยี่ยมเตรียมต่อกรพม่ามอญที่คิดฆ่ามาทำลาย ชายชาติเสือชาติสิงห์ จริงดังว่าจงออกมาสมัครประจักษ์หมาย เป็นทหารของข้าให้มากมายใครกลัวตายจงไปอยู่กับลูกเมีย ข้าจะฝึกพวกเจ้าให้กล้าแกร่งจะเป็นแรงช่วยชาติใช่เหตุเสีย อย่ามุดหัว แต่ในรูอยู่กับเมีย มาโนนีอยู่กับกามจะช้ำใจ ประเทศชาติยามสงบต้องรบซ้อมอาวุธพร้อมต่อกรตอนสมัย หากแม้นมีข้าศึกมาชิงชัยจะป้องภัยด้วยอาวุธชุดที่เตรียม เจียมจงดีมีกระไรอย่าประมาทมีดพระศาสตร์หอกง้าวเหลาจอบเสียม ไม่หวั่นไหวแม้พม่าจะมาเทียม เพราะจัดเตรียมไว้ทุกอย่างเต็มคลังชัย กดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์เพื่อติดตามคลิปต่อไปครับเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ